เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่เขื่อนพระราม6นะครับ แล้วก็จะไปแม่น้ำป่าสักนะครับ ไปกันเลย ไปไหนวันนี้
ไปเที่ยว ไปดูน้ำ
มาลุยกันเลยครับ ครับตอนนี้เราขี่รถเลาะตามคันคลองระพีพัฒน์นะครับ จะไปเขื่อนพระราม6นะครับ ดูน้ำ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มยุบลงหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ถึงประตูน้ำนะครับก่อนจะถึงเขื่อนพระราม6นะครับ ประตูน้ำอะไรนะเขาเขียนประตูน้ำอะไร ตอนนี้คนตกปลานะครับ แสดงว่าฝั่งนู้น ต้องวิ่งฝั่งนู้นแล้วมั้ง
ต้องวิ่งฝั่งโน้นแหละ
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ สงสัย น้ำมันจะตัดขาด คนระแวงปลาเยอะครับ
ประตูน้ำพระมหิน
โอ้คนตกปลาเยอะครับ คนระแวง ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ ไม่ได้จอดดู เราจะมุ่งหน้าไปที่เขื่อนพระราม6นะครับ เราจะไปที่เขื่อนป่าสักนะครับ น้ำเยอะ ทีเดียว ตอนนี้เรายังวิ่งเลาะคลองระพีพัฒน์นะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปเขื่อนพระราม 6นะครับ น้ำ เกือบจะถึงพื้นสะพานเลยนะ ตอนนี้เขาขุดดินปั้นคันแล้วครับ ตอนนี้ขุดดินปั้นคันนะครับกันน้ำล้น เราจะเข้าเขื่อนพระราม 6แล้วนะครับ โอ้ตรงนี้เขากั้นเขาปิดน้ำนี่นะเนี่ย มองเห็นหรือเปล่า
อ๋อไม่เห็น
โอ้คนเยอะมากครับ เราจะเอารถไปจอดตรงไหนดี ของขายก็เยอะ ตอนนี้เราถึงเขื่อนพระราม 6แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ตรงนี้เป็นไปที่คลองระพีพัฒน์นะครับ ได้ ต่อนะครับ แม่น้ำสายนี้ไปคลองระพีพัฒน์นะครับหนองแคมินบุรีหนองจอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ทางไปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้วัดสตือเราน้ำท่วมนะครับ วัดสตือน้ำท่วมนะครับ วันนี้คนตกปลาไม่มีนะครับก็คงจะห้ามตกแล้วนะครับ ไปดูน้ำนี้ น้ำเยอะทีเดียวครับ แม่น้ำมาจากเขื่อนป่าสักนะครับ ลพบุรีชัยนาทนะครับ ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะไปดูที่เขื่อนป่าสักครับว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเขื่อนป่าสักนะครับ เส้นนี้นะครับที่ไปเขื่อนพระราม6นะครับไหลมาจากเขื่อนป่าสักนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถมาดูกันดีกว่านะครับ หาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง ทางนี้ไป เขื่อนพระราม6ไปเขื่อนพระราม6ลงอยุธยาหนองจอกมีนบุรีทางนี้เขื่อนนะครับทางนี้หน้าเขื่อน น้ำเยอะมาก อันนี้ไหลมาจากเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เขื่อนกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โห ครึ่ง ครึ่งหลังเลยอ่ะ
ยินดีต้อนรับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับถึงแล้วนะครับ เขาให้เข้าเปล่า เดี๋ยวเราลองเลี้ยวไปดูนะครับ
ปิดให้บริการคืออะไร ไม่ให้เข้าเหรอ
ห้ามเข้า ห้ามเข้าอ่ะ ไปถามเขาไหม ตอนนี้เขาห้ามเข้าอ่ะ
ลองลงไปถามดูสิ
เขาบอกนักข่าวมาทำข่าวเข้าไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราไป สะพานรถไฟดีกว่า ตอนนี้เขาปิด ไม่ให้เข้าเลยนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนแผนไปที่ สะพานรถไฟนะครับ
อันนี้คือข้างหน้าเหรอ
อันนี้ข้างหน้าหน้าเขื่อนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูรถไฟลอยน้ำ ว่าข้างบนมีแต่นักข่าว
ก็น่าจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
มีเขาก็อยากจะมาดูแต่ว่า
มันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ ถึงแล้วนะครับ สะพานรถไฟใน เขื่อนป่าสักนะครับ ตอนนี้ไม่มีเลยมีแต่งัว มันต้องเย็นๆนะอากาศถึงจะดี
วัวไม่ใช่งัว
น้ำเยอะนะเนี่ย แต่ก็ยังมีคน นะ อ๋อก็จอดรถไว้ด้านล่าง ลงไหมเดี๋ยวไม่มีที่ขับรถนะ
นี่ลงถนนขรุขระนะ
ไหน
เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ย
มองไม่เห็นนะ
หักเลยนะเนี่ย ลงไปดูน้ำใกล้ๆ
เดี๋ยวดู รถไฟจะมาตอนไหนเนี่ย
<laughs>
นี่ลงถ่ายอย่างนี้ สะพานรถไฟนะครับในเขื่อนป่าสักนะครับ น้ำเยอะจริงๆนะครับ ถ้าตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีนะครับ แต่ตอนนี้เรา คงจะต้อง ไปต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ ท่าหลวงกันต่อเลยครับ ส่วนตรงนี้ต้องตอนเย็นๆครับอากาศถึงจะดีนะครับ เพราะตอนนี้ไม่ไหวแน่แดดร้อนมากนะครับ ไปกันเลยครับ เข้ามาหาปลา
ตั้งแคมป์หาปลาเหรอ
ใช่
อืม
วิ่ง เลาะเส้นสันเขื่อนนะครับ ดูน้ำ เมื่อกี้ผ่าน ที่เขาหาปลามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขี่เลาะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะไปเจอท่าหลวงนะครับสะพาน มันไม่ใช่สะพานนะครับมันเป็นถนนข้าม เดี๋ยวคอยรับชมกันเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้น้ำท่วมมันเขาต้อง เก็บมันเลยนะครับ ตอนนี้เราขี่มาเรื่อยๆนะครับมาเจอคนหาปลานะครับเรือหาปลาเยอะมากเลยนะครับ ว่า ไปนู่นไปถ่ายนู่น
โอ้ คนหาปลาเยอะเลยตรงนี้
ถ่ายดูเขายกยอนะได้ไหมนะ
โอ้น้ำเยอะมาก
ลงไปดูครับลงไปดูเขายกยอ มา ยกแล้วครับ ได้อ่ะ
แต่ปลาขาวอ่ะปลาตัวเล็ก
อืม ปลาตัวเล็ก ลงขายด้วยยกยอด้วย
ๆโอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
นี่หานานเท่าไหร่แล้วคะ
นั่งปลายายมายกเนี่ยยายมายกยอ
เนาะ
อ๋อ
อ๋อ มาทั้งคืนเลยป่ะเนี่ยหรือว่าเพิ่งมา
ไปใส่ไปตอนเช้าแล้วก็
อ๋อโอ้
เยอะอะ
เยอะเยอะเยอะ
คนหาเยอะเลย
ช่วงนี้ก็ หากัน
เน่าไหมครับเนี่ย
แต่กลางคืนมันเน่า
ปลาสร้อยเยอะครับ
เอายอไอ้ปลานินยกไม่ติดเอายอปลาต้อยไปยกกันเลย
มันกินเบ็ดไหมครับเอาเบ็ดตกมันกินไหมเนี่ย
เด้อเด้อเด้อเอ้ย ดินแบบนั้นเลยนะจ๊ะว่ะ
โอ้ยนั่นได้หลายอ่ะ ตรงนี้ก็ยกนะครับ
นี่นะปลาไม่ได้แอบมันเย็นมัน
ไม่ได้
นี่มาหาทุกวันเลยไหมคะ
หาทุกวันที่
อ๋อ
ก็ตามไม่แกก็ใส่แดงค่ะก็ขึ้นมามันก็ได้ ขายสี่โลเก้าตอนนี้ได้
ของ50 โล
อ๋อมาดักตะข่าย ดักตรงนี้
แล้วนั่นไอ้โง่มั้งเนี่ย เขาเรียกไอ้โง่อะติดหรือเปล่า
เนี่ยแถวบ้านเรียกมอง
อ๋อมอง
ตะข่ายเนี่ย
อยู่ที่ไหน
เป็นลานบุญ ตรงนี้เอง
วันละพันพันวันละพันวันละพันกว่านี่เอาเงินไปเก็บไว้ไหนวะเนี่ย
อ๋อ
ทำงานไม่ถึง
อืม
หมดเลย
มาแล้วน้ำลงไปหมดเลย
น้ำลงอยู่ข้างล่างนะ
อ๋อมันก็แห้งเลย
โอ้ยดูนะแค่เกือบคอนะ ดูเขาลงเก็บขายนะ
ไปกี่โมงล่ะบ่าย 3เหรอ โอเค ตอนนี้บ่าย 2ยังไม่รู้เนี่ย บ่ายโมง
ขนาดเขายกยอนะเนี่ยยกยอลงขาย
ยกโยก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
บ่ายโมงนั้นน่ะ
เนาะ
ค่ำหน่อยก็ได้บ่าย 4 โมงก็ได้
ไปดูตรงนู้น ไม่มี เอาตาไม่หวาน ยังไม่หวานนะ หวานตรงไหนครับข้างในฝั่งไหนอะ เหรอได้ป่ะ
ไม่ได้เลยปลา
โอ้มัน
หอยไม่พอโลหรอก
ครับมันมีขายด้วย ขายตาเหรอ ถึงแล้วนะครับ แบบสะพานท่าหลวงนะครับ เราลองไปดูกันว่าน้ำเยอะหรือเปล่า โอ้น้ำเยอะ
สุดลูกหูลูกตาเลยอาม
เดี๋ยวมันมีที่จอดเดี๋ยวเราไปหา ที่ลงจอด จุดชมวิว เราพากันมาดูที่เขื่อนป่าสักเลยนะครับ น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะมาก เสียดาย หน้าเขื่อนเขาไม่ให้เข้านะครับ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปพาไปดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ